พร้อมครับ
สั่งนักเรียนนักศึกษา
ประธานในพิธีขึ้นสู่เวที และลำดับต่อไป พระราชทานประจำปีการศึกษา 2565 ขอได้เชิญครับ ประธานในพิธีประจำจุดบริเวณด้านข้างบรมราชกุมารี เข้ารับพระราชทานรางวัลชนะเลิศ
ค่ะดิฉันในนามตัวแทนของ บุคลากรนะคะวิทยาลัยเทคนิคนครนายกนะคะรู้สึกมีความยินดีและปลาบปลื้มนะคะที่นักเรียนนักศึกษาของเรานะคะได้รับรางวัลพระราชทานนะคะประจำปีการศึกษา 2566 ครั้งนี้และในขณะเดียวกันนะคะวิทยาลัยก็ได้รับ พระราชทานในเรื่องของการแข่งขันหุ่นยนต์ ABU นะคะซึ่งเราได้ครองแชมป์นะคะในเรื่องของถ้วยพระราชทานมาหลายปีนะคะโดยการทำงานครั้งนี้ที่เกิดขึ้นนะคะก็คือเกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือนะคะของคณะครูอาจารย์ตลอดจนนักเรียนนักศึกษาตลอดจนผู้ปกครองนะคะซึ่งให้ความสำคัญนะคะในเรื่องของการที่วิทยาลัยนะคะจะส่งเสริมนะคะในเรื่องของการที่จะให้บุตรหลานของทางผู้ปกครองเนี่ยค่ะ มีความรู้นะคะมีทักษะต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรางวัลพระราชทานนะคะทั้ง2รางวัลนะคะไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันหุ่นยนต์ ABU นะคะซึ่งต้องใช้การฝึกซ้อมนะคะอย่างหนักแล้วก็กำลังสำคัญนะคะก็เกิดจากทางผู้ปกครองตลอดจนนักเรียนนักศึกษาที่มีความมุ่งมั่นครูอาจารย์ที่มีความทุ่มเทนะคะแล้วก็โรงเรียนนักศึกษาพระราชทานด้วยนะคะเพราะว่าเด็กจะต้องทำกิจกรรมนะคะตามเกณฑ์ในเรื่องของการประเมินนะคะซึ่งต้องบอกว่า ทั้งสองรางวัลนี้นะคะทำให้เกิดความภาคภูมิใจนะคะกับพวกเรานะคะบุคลากรคณะครูอาจารย์ตลอดจนนักเรียนนักศึกษาค่ะวิทยาลัยเทคนิคนครนายกอย่างยิ่งค่ะ และในขณะเดียวกันนะคะรางวัล ต่างๆที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะ ที่พวกเรานะคะได้ดำเนินการเนี่ยค่ะเพื่อต้องบอกว่าเป็นการเชิดชูเกียรติให้กับนักเรียนนักศึกษานะคะแล้วก็ทั้งสองรางวัลตรงนี้นะคะเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาและผู้ปกครองได้เห็นว่าวิทยาลัยมีความมุ่งมั่นนะคะที่จะส่งเสริมให้กับบุตรหลานของผู้ปกครองหรือต้องบอกว่าชาวเทคนิคนครนายกนะคะให้เกิดความภาคภูมิใจ เพราะรางวัลนี้ที่เราได้มาเราต้องบอกว่าไม่เพียงเป็นของรางวัลของวิทยาลัยเทคนิคนครนายกเท่านั้น แต่เรามองว่าเป็นวิทยาลัยของชาวพวกเรา ชาวนครนายกของทุกท่านนะคะที่รางวัลนี้เพิ่งเราจะร่วมภาคภูมิใจไปด้วยกันค่ะ